ดูคลิปนี้ 2 นาที เพื่อที่จะต้องไม่เสียเวลา 3 เดือนในการท่องตัวบททำกันยังไง เทคนิคที่ 1 นะครับ ผมจะนำตัวบทกฎหมายนั้นมาแบ่งเป็นองค์ประกอบเป็นข้อข้อ เช่นนะครับ ในส่วนของวิอาญามาตรา 130 ที่กำหนดเรื่องการทำการสอบสวนเอาไว้ ซึ่งผมจะแบ่งองค์ประกอบของมาตรา 100 ข้อที่ 1 การสอบสวน 2 โดยมิชักช้า 3 จะทำในสถานที่ใดก็ได้ 4 เวลาใดก็ได้ 5 ผู้ต้องหาไม่จำเป็นต้องอยู่ด้วย ซึ่งเมื่อผมแบ่งองค์ประกอบมาได้ดังนี้แล้ว ผมจะนำองค์ประกอบดังกล่าวนั้นมาจัดเรียงให้กระชับในรูปแบบนี้ครับ เมื่อผมจัดเรียงให้กระชับแล้ว ผมจะนำมาทำเป็นแผนภาพดังนี้ โดยมีการใส่ความหมายของแต่ละคำไว้ด้วย ถ้าสามารถทำได้ เมื่อผมทำภาพประกอบไว้ดังนี้แล้ว ผมก็จะนำแผนภาพนี้มาท่อง แม้ว่าการทำแบบนี้มันจะใช้เวลานานสักหน่อย แต่บอกได้เลยคำเดียวเลยว่าเมื่อไหร่ที่เราคิดไม่ออก เราเห็นแผนภาพนี้เราจะจำได้ เพราะการที่เราจะจำเป็นตัวหนังสือกับการที่เราจำเป็นแผนภาพแบบนี้ การจำแบบแผนภาพแบบนี้เป็นการจำที่ง่ายกว่าเยอะครับ และมันทำให้เราเสียเวลาเพียงแค่ครั้งเดียว และได้ผลลัพธ์ในระยะยาว ครับ หวังว่าทุกคนคงจะได้รับประโยชน์จากคลิปนี้ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า วันนี้ผมหมวดดอนขอลาไว้เพียงแค่นี้ สวัสดีครับ